บริษัทบางจากศรีราชา จำกัด ร่วมกับสวนสัตว์เปิดเขาเขียว และสถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเล ม.บูรพา สร้างความเข้มแข็งด้านสิ่งแวดล้อม โครงการ ZOO Day Camp บอกรักสัตว์ป่า อนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ณ ห้องประชุมศูนย์อนุรักษ์และพัฒนาทรัพยากรภาคตะวันออก นายณรงค์วิทย์ ชดช้อย ผู้อำนวยการสวนสัตว์เปิดเขาเขียว ร่วมกับนายอนุวัฒน์ รุ่งเรืองรัตนากุล รองกรรมการผู้จัดการใหญ่ธุรกิจโรงกลั่น พร้อมด้วย ดร.บัลลังก์ เนื่องแสง ผู้อำนวยการสถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเล มหาวิทยาลัยบูรพา พร้อมด้วยผู้บริหารร่วมเปิดการอบรม เยาวชน โครงการ ZOO Day Camp บอกรักสัตว์ป่า อนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครั้งที่หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งมีเยาวชนนักเรียนในพื้นที่จังหวัดชลบุรีจำนวน สี่สิบ คน และวิทยากรพี่เลี้ยง สิบห้า คน จาก สิบเอ็ด โรงเรียน โดยในครั้งนี้บริษัทบางจากศรีราชา จำกัด ได้มอบงบประมาณสนับสนุนการดำเนินงาน จัดกิจกรรมของสวนสัตว์เป็นจำนวนเงิน สองแสน บาท ทางด้านนายอนุวัฒน์ รุ่งเรืองรัตนากุล ได้กล่าวว่า โครงการความร่วมมือด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมกับสวนสัตว์เปิดเขาเขียวที่เราดำเนินการร่วมกันมาอย่างยาวนานกว่า ยี่สิบสาม ปี ไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุนสื่อการเรียนรู้ในพื้นที่จัดแสดงต่างๆ อาทิ กรงนกใหญ่ Forest of Asia Cat Campus เพื่อให้นักเรียนและประชาชนทั่วไปได้เข้ามาเที่ยวชม และเรียนรู้เรื่องสัตว์ป่าภายในสวนสัตว์ สนับสนุนโครงการสวนสัตว์สัญจร โดยการนำองค์ความรู้จากสวนสัตว์ไปให้น้องๆได้เรียนรู้กันถึงที่โรงเรียน และโครงการอบรม ZOO Day Camp ในครั้งนี้ ถือเป็นโครงการความร่วมมือที่สำคัญอย่างยิ่ง ระหว่างโรงกลั่นน้ำมันบางจากศรีราชา สวนสัตว์เปิดเขาเขียว และสถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเล มหาวิทยาลัยบูรพา ที่ร่วมกันจัดกิจกรรมมาอย่างต่อเนื่อง ด้วยความมุ่งมั่นให้เยาวชนของเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ทั้งสัตว์ป่าและสัตว์ทะเลอย่างรอบด้าน สร้างประสบการณ์ที่มีคุณค่า ให้ทุกคนช่วยกันรักษาทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมให้คงอยู่อย่างยั่งยืนค่ะ นายณรงค์วิทย์ ชดช้อย ผู้อำนวยการสวนสัตว์เปิดเขาเขียวได้กล่าวเพิ่มเติมว่า โครงการ ZOO Day Camp บอกรักสัตว์ป่า อนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นับเป็นการดำเนินการครั้งที่หนึ่ง ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากบริษัทบางจากศรีราชา จำกัดมหาชน โดยมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อการรณรงค์ให้เยาวชนเกิดความรักและความหวงแหนต่อทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในชุมชน ซึ่งเป็นกำลังหลักในการส่งเสริมและสนับสนุนให้เยาวชนช่วยกันรณรงค์การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ เกิดชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืน มีการรู้จักใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่มีประสิทธิภาพสูงสุด จากการได้เข้ามาเรียนรู้ในสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติ อันเป็นรากฐานของการพัฒนาเยาวชนในสังคมที่มีคุณภาพ เพื่อสร้างความเข้มแข็งอย่างยั่งยืน ซึ่งได้รับความร่วมมือจาก สาม หน่วยงานหลักคือ บริษัทบางจากศรีราชา จำกัดมหาชน สวนสัตว์เปิดเขาเขียว และสถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเล มหาวิทยาลัยบูรพา ที่ร่วมมือกันดำเนินงาน มุ่งเน้นสร้างสรรค์สิ่งดีๆ เป็นประโยชน์ต่อสังคมมายาวนานกว่า ยี่สิบสาม ปี เกิดการดูแลและช่วยกันอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติของชุมชนที่ตนเองอาศัยอยู่ และช่วยกันอนุรักษ์ให้คงอยู่กับพวกเราตลอดไปค่ะ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ พวกเราชาวบางจากศรีราชานะครับมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานกับทางสวนสัตว์เปิดเขาเขียวและสถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเลของมหาวิทยาลัยบูรพานะครับในการที่จะจัดโครงการ Zoo Day Camp ให้กับน้องๆนะครับเพราะ เราเล็งเห็นแล้วก็ตระหนักถึงความสำคัญ ในเรื่องของการ ดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับ เป็นโครงการที่เราจัดต่อเนื่องมาแล้วเนี่ยเป็นปีที่ ยี่สิบสาม นะครับแล้วบางจากศรีราชาเราก็ให้การสนับสนุนใน กิจกรรมหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมในวันนี้หรือเป็นกิจกรรม ส่งเสริมอาชีพให้กับ ชุมชนบริเวณรอบโรงกลั่น หรือการมอบทุนการศึกษาให้กับน้องๆนะครับก็เป็นกิจกรรมดีๆที่เรามอบให้แล้วก็ตอบแทนให้กับสังคมขอบคุณครับ
โดยปีหน้าจะมีกิจกรรมอย่างนี้เกิดขึ้นอีกต้องไหมครับ
อย่างแน่นอนครับเราสนับสนุนโครงการดีๆเช่นนี้นะครับอย่างที่ได้กล่าวว่าเราได้จัดต่อเนื่องมาแล้วเป็นปีที่ ยี่สิบสาม แล้วเราก็ยังคงที่จะสนับสนุน กิจกรรมดีๆเหล่านี้ต่อไปครับ
นิว ยี่สิบสี่ สถานีประชาชน สุกันวลีสุวรรณรายงาน